ทีมงาน นะครับกระสังปลาบ้านนานะครับฝ่ายแดง นะครับท่านสมเด็จผู้สุดสูงนะครับรองนายกเทศรองนายกนะครับอองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหิน นะครับวันนี้ขึ้นมาเป็นพ่อเลี้ยงเองเลย วันนี้
อ๋อ
นะครับมวยคู่นี้ก็ยังใช้กรรมการ นะครับวันลบภาษาเช่นเคยนะครับ
ลูกชายของ
เสียแกะ
เสียแกะ
มาแล้วนะครับสาวแหล่บ้านนา นานนะครับ ก็รู้สึกว่าหลายปีนะครับไม่ได้พบหน้าเจอตา นะครับเพชรแดงสิงห์ปะโขนะครับน้องชายนะครับซึ่ง ก็ยัง ยังหมุนเวียนนะครับมาใช้ เป็นกรรมการเช่นเคยนะครับปกติแล้วนี่ประจำอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ
ว้ายอย่าให้อย่าให้อย่าให้
ว่าให้มิตรติสู้
เออสู้เขาสู้เขา
อ่า ไม่ว่าเพิ่นให้ เบกูตัวน่ะ เออ ลองสมาน ลองสมานโอนไว้อยู่ที่ไหน หนึ่ง นับอยู่สู้วะละสู้วะ
โอ้ยเดี๋ยวมันพี่เรื่องทึ่งบี ทึ่งบีเอา
มามาสู้อะไรสู้นะครับมาสู้
โอ้
โอ้
ยดีใจหลายเจ้าของเลยหัวสินอกขึ้นนะไปเออเอา
ย ไม่ยังมุเจ้ามุเจ้าเห็นยังกัน ท่านสวรรค์มุเจ้าเห็นยังกัน
คู่ต่อไปเรียนเชิญครับคู่ต่อไปครับเร็วเร็วนะครับ คู่ต่อไปเมื่อกี้นี้เป็น